วันนี้KRIT Garage นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ล้อแท้ขอบ สิบแปด นะครับ ว่ายางสเปคไหน ล้อลายไหน ใส่กับรถรุ่นไหนดี ก็ สิบแปด นะครับ เป็นล้อที่ตอนนี้ขายดีนะครับ เพราะว่า สิบแปด สวยนะฮะ ใหญ่กำลังดี ไม่ใหญ่เกินแบบ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ หรือ สิบเจ็ด บางทีเล็กไปหน่อยนะครับ สิบแปด ใส่แล้วแบบค่อนข้างพอดีพอดีซุ้มนะฮะ ใส่ในรถหลายรุ่นเลยนะครับ Civic เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ อี นะฮะ Cross เอช อาร์ วี นะครับ ได้หลายรุ่นเลยนะฮะ Accord Camry Teana ได้หมดนะครับ ตัวนี้เบอร์ สิบแปด เนี่ย ยางราคาไม่แพง มีให้เลือกตั้งแต่ แล้วก็ตัวล้อมีที่ร้านอย่างเงี้ยโอ้มีเลือกหลายลายมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Konig Enkei Rays Enkei ล้อใหม่ก็มีนะครับ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นล้อ Konig นะฮะ สีเทากันกึ่งเงานะครับ ล้อใหม่นะฮะอเมริกาใช้นะครับ ล้อแท้ด้วย สองหมื่น กว่าบาทเองไม่แพงนะฮะตัวนี้ แล้วก็อย่าง Konig เนี่ยตอนนี้ก็มีหลายลายนะครับ น่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ ลายเลยให้เลือกนะครับ สีเทากัน สีดำ สีน้ำตาลไหมนะฮะ ล้อเบาโฟฟอร์มนะครับ ตัวนี้เนี่ยหนักแค่ แปด โลกว่าเท่านั้นเองสำหรับคนชอบล้อเบานะ ก็จะแนะนำเป็นยี่ห้อ Konig เลยนะครับ อย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ล้อ Made in Japan นะฮะ กว้าง แปด นิ้ว สามสิบห้า แปด โลสี่นะฮะ สังเกตได้ว่าน้ำหนักเนี่ยใกล้เคียงกับล้อเจ้าตัว Konig เลยนะ ล้อแท้ ก้านคมๆ ล้อเบา Made in Japan นะครับ ก็จะแนะนำตัวนี้เลยนะฮะ Enkei อาร์ พี เอฟ วัน นะครับ ตัวนี้สภาพสวยนะฮะ สีเดิมๆเลยนะครับ ในส่วนของยางนะครับ พอลูกค้าเลือกใช้ล้อแท้นะครับ คุณภาพดีๆแล้ว เราก็จะแนะนำยางคุณภาพดีๆเช่นกัน เช่น Bridgestone ไอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่ามีสเปคหลายสเปคให้เลือกเลยนะครับ อย่างตัว สองสามห้าสี่ห้า เนี่ยนะครับ ใส่รถ สูงหน่อยนะฮะกำลังดีนะครับ เช่นพวก เอช อาร์ วี Cross นะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับ ได้หน้ากว้างแล้วก็ค่อนข้างนุ่มด้วยนะฮะ ส่วนเบอร์อื่นเนี่ยพวก สองสามห้า สี่สิบ นะฮะ จะเหมาะกับพวก Civic นะครับสำหรับรถเตี้ยนะฮะ ไม่ได้ติดสูงแน่นอนนะครับ รถเดิมๆเนี่ยพื้นฐานก็ไม่สูงอยู่แล้วนะฮะ ต้องเป็นเบอร์ สองสามห้า สี่สิบ นะนั้นจะค่อนข้างตอบโจทย์ อย่าง สอง เบอร์ท้ายนะครับจะเป็นเบอร์ สองสองห้า สี่ห้า สิบแปด และ สองสองห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ สองสองห้า สี่ห้า เนี่ยสำหรับรถที่ไม่ต้องการเตี้ยเกินนะครับ แล้วก็บางคันไม่อยากโหลดด้วยนะฮะ เป็น สองสองห้า สี่ห้า ค่อนข้างนุ่มนะครับ ใกล้เคียงกับเบอร์ สองสามห้า สี่สิบ เลย แต่ได้หน้าที่แคบกว่านะฮะสำหรับต้องการนั่งหลายคนขับเร็วจ้ำสะพาน แล้วก็ไม่โหลดเบอร์ สองสองห้า สี่ห้า นี่ใช้ได้นะครับ แต่บางคนต้องการที่ว่าโหลดได้เยอะนะฮะจ้ำกระแทกไม่ติดแน่นอน นี่เราจะแนะนำเป็นเบอร์ สองสองห้า สี่สิบ นะครับ ซึ่งจะบางกว่านิดนึง แล้วก็เป็นเบอร์ที่บางเกือบสุดละ โหลดได้เยอะนะครับ แล้วก็จ้ำไม่ติดแน่นอนนะฮะ แล้วก็เตี้ยสวยงามเลยนะครับ มีประมาณ สามสี่ เบอร์นี้ให้เลือกเช่นกัน ก็อยู่ที่การใช้งานแต่ละคนนะครับ ว่าใช้งานลุยนะฮะ โหลดสวยซิ่งนะฮะ ชอบแบบไหน ก็ปรึกษาทางร้านได้นะครับ ประมาณนี้ ก็โอ๊คขับนะครับไม่ใช่ <laughs> ก็KRIT Garage นะครับ นะฮะตั้งอยู่ใกล้เซ็นทรัลบางนาสวนหลวงรเก้านะครับศรีนครินทร์บางนาหาไม่ยากนะครับใกล้เซ็นทรัลนิดเดียวใกล้ซีคอนนิดเดียวนะครับก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกแนวนะฮะรถใหม่ป้ายแดงรถบ้านนะครับรถซิ่งรถใส่โชว์เรายินดีดูแลนะครับเราใส่ของคุณภาพดีสุดให้ทุกคันสภาพเราคัดมาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วรับประกันว่าเป็นของแท้ให้ด้วยนะครับรับประกันให้ด้วยนะฮะปรึกษาทีมงานที่ร้านได้นะครับหรือมาหาผมที่ร้านได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 หก ห้า สี่ สามนะครับทางทีมงานยินดีดูแลนะครับหรือทักทางไลน์แอดได้ที่ แอท ไซน์ KRIT Garage นะครับ K R I T แล้วก็ G A R A G E นะครับมี A S I นำหน้านะครับแค่นี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ